นำเสนอโดย Man City Fan Thailand เรือใบอกหัก ดานี่ โอโม ลั่นแฮปปี้กับไลป์ซิก ไม่สนใจย้ายซบซิตี้ ดานี่ โอโม ประกาศชัดไม่มีเรื่องการย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในหัวเลย หลังจากมีข่าวลือว่าเรือใบสีฟ้าอยากได้เขาไปร่วมช่วยแก้ปัญหาที่เควิน เดอบรอยน์ได้รับบาดเจ็บ ดานี่ โอโม กองกลางตัวเก่งของอาร์เบไลป์ซิกสโมสรชั้นนำของศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน กล่าวว่าตนไม่มีความคิดที่จะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่อย่างใด เรือใบสีฟ้าจำเป็นต้องมองหากองกลางตัวรุกแบบกระทันหัน ภายหลังเควิน เดอบรอยน์จอมทัพของพวกเขาได้รับบาดเจ็บจนต้องพักรักษาตัวระยะหนึ่ง ซึ่งมันก็มีข่าวว่าโอโมอยู่ในลิสต์ของแมนซิตี้จากการที่เขาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับการเล่นในเมืองเบียร์ มันไม่มีอะไรเลย ผมมุ่งมั่นกับภารกิจที่ไลป์ซิกอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะทั้งในบุนเดสลีกา UCL และฟุตบอลถ้วย แมนซิตี้เป็นทีมใหญ่ พวกเขาเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ยอสโกเองก็อยู่ที่นั่น แต่ผมมีความสุขดีกับที่นี่ แข่งไว้ 25 ปี ระบุเอาไว้ เรียกว่างานนี้ นักเตะอย่างโอโมก็ปฏิเสธเสียงแข็งว่าเรือใบไม่ใช่เป้าหมายที่เขาจะเลือกมา โหดไปอีกนาน เอดินเชโกเชื่อฮาแลนด์เจ๋งพอเป็นหนึ่งในยอดกองหน้าช่วง 10 ปีต่อจากนี้ เอดินเชโกเชื่อเออร์ลิงฮาแลนด์เป็นหนึ่งในกองหน้าที่โหดที่สุดของโลกในช่วง 10 ปีต่อจากนี้ พร้อมยกย่องฮาแลนด์ว่ามีความกระหายทำประตูสูงเมื่อเทียบกับนักเตะสมัยใหม่ เอดินเชโกหัวหอกเฟเนบาเช่กล่าวยกย่องเออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่ามีดีพอที่จะเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดของโลกในช่วง 10 ปีต่อจากนี้ ฮาแลนด์มีผลงานการทำประตูที่ยอดเยี่ยมตลอดช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา จนมาถึงขั้นทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ทริปเปิลแชมป์เมื่อซีซั่น 2022-2023 และก็มีหลายคนที่เขาเอาไปเปรียบเทียบกับคาริมเบนเซม่า การที่เบนเซม่ามีผลงานการทำประตูที่โดดเด่นในช่วงก่อนหน้านี้ เชโกซึ่งเคยอยู่กับแมนซิตี้เผยว่าเบนเซม่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดของโลกในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ส่วนฮาแลนด์จะกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดของโลกในอีก 10 ปีต่อจากนี้ พวกเขาเป็นนักเตะที่ต่างกัน ฮาแลนด์เป็นเหมือนสัตว์ร้าย เขามีความกระหายในการทำประตูสูง ซึ่งผมไม่เคยเห็นคุณภาพแบบนั้นในนักเตะสมัยนี้สักเท่าไหร่ ส่วนเบนเซม่าเป็นคนที่มีคลาสในการเล่นสูง มีเทคนิคดี เป็นนักเตะที่เต็มไปด้วยคุณภาพชั้นยอด และนี่ก็เป็นคำกล่าวของเอดิน เชโก อดีตหัวหอกแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กล่าวว่ารุ่นน้องอย่างฮาแลนด์ยังโหดได้ไปกว่านี้ และจะกลายเป็นกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกต่อจากนี้อีก 10 ปี แฟนๆ คิดตรงกันหรือเปล่าครับ ซบอัล นาสเซอร์ ขอเล่นด้วยพี่โด โรมาโนยัน ลาปอก ลาแมนซิตี้ซบอัล นาสเซอร์ ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดังยืนยัน อเมริกลาปอก ปราการหลังจอมแกร่งจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเล่นกับอัล นาสเซอร์ สโมสรในศึกซาอุดิโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบีย เมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา แนวรับสัญชาติฝรั่งเศสที่ตัดสินใจเล่นให้ทีมชาติสเปน เตรียมที่จะเดินทางไปร่วมงานกับคริสเตียโน โรนัลโด กับซาดิโอ มาเน่หลังนักเตะมีคิวเข้ารับการตรวจร่างกายกับอัล นาสเซอร์ และหากทุกอย่างผ่านฉลุย เขาจะเซ็นสัญญาจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายนปี 2026 ขณะที่แมนซิตี้จะได้รับค่าตัวนักเตะประมาณ 25 ล้านปอนด์หรือราว 1,100 ล้านบาท ขณะที่ลาปอกจะได้รับค่าเหนื่อยจากต้นสังกัดใหม่ในแดนเศรษฐีน้ำมันจำนวน 20 ล้านปอนด์หรือราว 880 ล้านบาท ลาปอกประสบความสำเร็จอย่างสูงกับทัพเรือใบสีฟ้าในยุคของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาโดยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 5 สมัย FA คัพ 2 สมัย และคาราบาวคัพ 3 สมัย แชมเปี้ยนลีก 1 สมัย อย่างไรก็ตาม นักเตะมีชื่อเป็นตัวสำรอง แต่ไม่ได้ลงสนามในเกมนัดชิงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ปะทะกับอินเตอร์มิลานเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา กระนั้นเขามีชื่อเป็นหนึ่งในขุนพลที่คว้าทริปเปิลแชมป์แม้จะลงเล่นเกมลีกแค่ 12 แมตช์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาก็ตาม ทั้งนี้การที่แมนซิตี้เซ็นสัญญากับยอสโก กวาร์ดิโอปราการหลังชาวโครเอเชียมาจากอาร์เบไลป์ซิกด้วยค่าตัว 77.6 ล้านปอนด์หรือ 3,414 ล้านบาทช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้โอกาสลงสนามของลาปอกลดน้อยลงไปด้วย และส่งผลให้เขาต้องหาทีมใหม่เพื่อจะได้ลงเล่นมากขึ้น เรียกว่างานนี้เราก็ต้องโบกมือลาลาปอกกันเสียทียังไงก็ขอให้นายโชคดีกับเส้นทางที่นายเลือกแล้วกันนะครับแอมลิกลาปอก หมดสิทธิ์ลงสนามไปอีกนาน แมนซิตี้รอไปก่อน จอห์น สโตนหายเดี้ยง คัมแบ็กอีกที หลังเบรกทีมชาติเดือนกันยา เป๊ป กูดิโอลายอดผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมายืนยันเองว่า จอห์น สโตนแนวรับดีกรีทีมชาติอังกฤษจะหมดสิทธิ์ลงสนามไปอีกนาน จนกว่าจะพ้นเบรกทีมชาติช่วงเดือนกันยายนนี้ สโตนวัย 29 ปีมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อระหว่างเตรียมปรีซีซั่นจนไม่ได้ลงช่วยทีมทัพเรือใบสีฟ้าในพรีเมียร์ลีกทั้ง 2 นัดแรก รวมถึงยูฟ่าซูเปอร์คัพที่ดวลจุดโทษชนะเซบียา สำหรับโปรแกรมฟีฟ่าเดย์เที่ยวล่าสุดนั้นจะกินเวลาระหว่างวันที่ 4-12 กันยายน ด้วยเหตุนี้เท่ากับว่าสโตนหมดสิทธิ์มีส่วนร่วมช่วยทัพสิงโตคำรามแน่ๆ ในยูโรรอบคัดเลือกที่พบยูเครนและสกอตแลนด์ เช่นเดียวกับเกมของแมนซิตี้ทั้งสองนัดถัดไปที่เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม และฟูแล่มวันเสาร์ที่ 2 กันยายน ข่าวดังกล่าวส่งผลให้แมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาประสบปัญหาการจัดทัพเพิ่มเติมจากเควิน เดอบรอยน์จอมทัพดีกรีทีมชาติเบลเยียม ซึ่งผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หลังหัวเข่าพักยาวไปก่อนแล้ว พวกเราจะกลับมาทุกคนจะได้รู้ว่าแต่ละคนกลับมาตอนไหน จอห์นจะกลับมาหลังจากเบรกทีมชาติ เขาจะพร้อมในตอนนั้น ส่วนเควินจะพักราว 4-5 เดือน นายใหญ่ชาวสเปนกล่าวอัปเดตอาการลูกทีม หลังจบแมตช์เปิดรังเชือดนิวคาสเซิล1-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เรียกว่างานนี้ขุนพลซิตี้ก็เริ่มเรียงหน้ากันเจ็บ แบบนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ แต่ยังไงก็ขอให้พวกนายหายเจ็บไวๆกลับมาช่วยเรือใบสีฟ้าของเราเร็วๆนะครับ แล้วแฟนๆนะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน